เจ้าเพียงผู้เดียว ที่มีบุญญาธิการสูงส่ง
ความลับแม่หยัวศรีสุดาจันทร์กับการถวายตัวคืนแรก ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงตอนที่ท้าวศรีสุดาจันทร์ถวายตัวให้กับพระเจ้าไชยราชาธิราชว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร มีท่าทางพิเศษอะไรบ้าง แล้วความลับของท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นคืออะไร ถึงทำให้ชายที่เข้าใกล้หลงจนหัวปักหัวปั๊ม มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าใครเคยดูหนังอิงประวัติศาสตร์ น่าจะคุ้นตากับภาพผู้หญิงที่ถวายตัวเป็นบาทบริจาริกา หรือให้เข้าใจง่าย คือถวายตัวเป็นคู่นอนให้กับกษัตริย์นั้น ทำไมต้องทาหน้าขาว ทั้งยังมีพิธีกรรมต่างๆที่ยุ่งยาก แล้วยังมีมิติทางการเมือง ที่ขุนนางหรือเจ้าเมือง ใช้ลูกสาวของตนถวายตัว เป็นการสร้างอำนาจให้กับครอบครัว แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เราต้องมาทำความรู้จักบาทบริจาริกาตั้งแต่ต้นกันครับ การจะเป็นบาทบริจาริกาได้นั้น ไม่ใช่อยู่ๆใครก็จะเป็นได้ โดยธรรมเนียมการถวายตัวนี้ เป็นธรรมเนียมโบราณมาตั้งแต่การก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่ถวายตัวนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้หญิงไปจนถึงวัยดารุณีแรกรุ่น ซึ่งล้วนแต่เป็นลูกของขุนนางที่มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือเจ้าเมืองตามหัวเมืองรอบพระนคร เมื่อพวกนางเข้าไปถวายตัวแล้ว ก็จะมีตำแหน่งเป็นข้าหลวงเด็ก ทำกิจการงานเรือน เตรียมสำรับอาหาร หรือปฏิบัติเจ้านางกับเชื้อพระวงศ์ต่างๆ ถ้านางเหล่านั้นโชคดี ก็จะถูกกษัตริย์เรียกตัวเข้าเฝ้า เป็นบาทบริจาริกา แต่ละนางที่ได้เข้าเฝ้า ก็จะมีตำแหน่งต่างกันไป เช่น ตำแหน่งพระมเหสี ตำแหน่งพระสนม ตำแหน่งนางใน หรือแค่นางถวายตัว สำหรับกษัตริย์แล้ว การโปรดหญิงนางใดขึ้นเป็นบาทบริจาริกา ย่อมหมายถึงการผูกความจงรักภักดีของครอบครัวนั้นต่อพระองค์ ครอบครัวของหญิงที่ถวายตัวนั้น ก็จะได้รับยศสรรเสริญ มีตำแหน่งทางการเมืองสูงขึ้นและมั่นคง อิทธิพลต่างๆก็จะเพิ่มพูนขึ้นตามไปด้วย ยิ่งถ้าหากหญิงถวายตัวนางใด ได้ประสูติพระราชโอรส ที่จะได้เสวยราชย์เป็นกษัตริย์แล้ว หญิงถวายตัวนางนั้น ก็จะได้รับการยกฐานะขึ้นสูงกว่าพระชายาองค์อื่นๆ กลายเป็นแม่หยัวหรือแม่อยู่หัว มีอำนาจคุมฝ่ายในได้ทั้งหมด ในบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับแม่หยัวศรีสุดาจันทร์นั้น พระนางมีความมหัศจรรย์ที่แตกต่างจากสตรีนางอื่นๆ สิ่งนั้นคือ กลิ่นกายอันหอมหวน และความสวยราวเทพธิดาของพระนาง ชายใดที่ได้ใกล้ชิด ไม่อาจจะยับยั้งอารมณ์กามพิศวาสไว้ได้ กล่าวกันว่า เมื่อครั้งอายุได้สามเดือน มีผึ้ง แมลงชันโรง แมลงวัน มารุมตอมเครื่องเพศของพระนาง เนื่องจากมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ เมื่อพระนางเข้าสู่วัยสาวแรกรุ่น กลิ่นกายของพระนางก็มีกลิ่นหอมรันจวนมากขึ้นไปอีก ทำให้ผู้ชายที่เข้าใกล้เกิดความกำหนัด ความงามของพระนางก็เช่นกัน ยิ่งพระนางแตกเนื้อสาว ความสวยของพระนางก็ยิ่งเพิ่มพูนดั่งนางฟ้านางสวรรค์ ต่อมาคือความเชื่อและคติต่างๆเกี่ยวกับการถวายตัว ตามคติความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานั้น กษัตริย์เปรียบดังองค์สมมุติเทพ ซึ่งองค์สมมุติเทพนั้นก็คือ องค์พระนารายณ์ที่อวตารลงมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรบนโลกมนุษย์ ดังนั้นเหล่าสตรีที่จะมาเป็นพระมเหสี พระสนม นางใน หรือนางถวายตัว จึงเปรียบเสมือนนางฟ้าเทพธิดาต่างๆบนสวงสวรรค์ ตามลงมาปรนนิบัติบนโลกมนุษย์ เหล่านางฟ้าเทพธิดาทั้งหลายก็จะได้รับการพรรณนาว่ามีผิวขาวนวล คิ้วโก่งดั่งคันศร ผมสีดำขลับ ปากแดงดั่งสีชาติ เป็นความงามในอุดมคติของเหล่านางฟ้าทั้งหลาย ตามความเชื่อจากคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วง ทำให้นางฟ้าในอุดมคติไทยตามภาพเขียนผนังวัดผนังวิหาร จะมีลักษณะแบบนี้มาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้น สตรีใดได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ถวายตัวเป็นบาทบริจาริกาให้แก่พระมหากษัตริย์แล้ว จึงจำเป็นจะต้องจัดเตรียมเครื่องแต่งตัวเครื่องประดับ แล้วที่สำคัญคือ ต้องแต่งหน้าให้ประหนึ่งดังเทพธิดา นอกจากนี้การทาตัวด้วยสีขาวนั้น ก็เพื่อจะได้มองเห็นรูปร่างและใบหน้าได้ชัดเจนขึ้น เพราะสมัยก่อนนั้น เวลากลางคืนมีแค่เทียนไข ไม่ได้มีหลอดไฟส่องสว่างดังเช่นปัจจุบันนี้ เมื่อผิวกายที่ขาวต้องแสงเทียน พวกนางก็จะเปล่งประกาย ดุจดังมีออร่ารอบตัวครับ บทความโดยเผ่าทองทองเจือ พูดถึงการถวายตัวว่า หน้าพระแท่นบรรทมของกษัตริย์นั้น จะมีพระแท่นรองในการถวายงาน ซึ่งเรียกว่าพระแท่นลด มีความสูงต่ำลงมาจากพระแท่นบรรทมประมาณหนึ่งศอก เพื่อให้บาทบริจาริกาถวายงานอยู่ตรงจุดนั้น เพราะนอกจากกษัตริย์แล้ว จะไม่มีใครสามารถขึ้นไปนอนบนพระแท่นบรรทมได้ บรรดาหญิงสาวที่ถูกเรียกตัว จะต้องผ่านการล้าง ขัด และอบอวัยวะเพศ ด้วยขมิ้นกับน้ำปรุงอย่างพิถีพิถัน จากนั้นเพื่อไม่ให้เท้าของหญิงสาวที่กษัตริย์กำลังร่วมรักด้วยนั้น ไปสัมผัสพระวรกายของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะตามความเชื่อของชาวอยุธยาแล้ว เท้าถือเป็นของต่ำที่ไม่สามารถไปถูกพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งประหนึ่งเป็นเทพเจ้าอันสูงสุดได้ จึงมีท่ากามสูตรที่จะเก็บเท้าของผู้หญิงไม่ให้ชี้ออก ผู้หญิงมีตระกูลที่จะถวายตัว จึงต้องฝึกท่าที่คล้ายคลึงกับท่าโยคะ มาตั้งแต่ยังเด็กเรียกว่าท่าพับเป็ด อย่างในเรื่องแม่หยัว ตอนที่พี่เลี้ยงของจินดาสอนให้นางทำท่าพับเป็ดให้เชี่ยวชาญ โดยท่านี้จะเป็นท่าแรกและท่าบังคับตามจารีตประเพณีในการถวายตัว หญิงที่ถวายตัวจะต้องนอนหงาย แล้วประนมมือไว้บนศีรษะ จากนั้นอ้าขาออกแล้วพับขาสอดไว้ใต้ตัว หญิงที่ถวายตัวจะต้องนอนค้างอยู่ท่านั้นจนกว่ากษัตริย์จะเริ่มปฏิบัติกามกิจ แต่หลังจากเริ่มกามกิจแล้วก็สามารถเปลี่ยนท่าได้ แล้วแต่พระราชนิยมส่วนพระองค์ ถ้าอ้างอิงจากบันทึกลาลูแบร์ ราชทูตจากฝรั่งเศสที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี ได้บันทึกไว้ว่า บางท่าบางลีลาในขณะร่วมรักนั้น ต้องเป็นท่าต้องห้าม เพราะในสังคมอยุธยานั้น ผมกับศีรษะถือเป็นของสูง ห้ามให้ผู้อื่นไปสัมผัสส่วนดังกล่าว แม้แต่เอื้อมมือข้าม หรือการสัมผัสล้อมข้อก็ตาม เพราะถือเป็นการดูถูกดูแคลนอย่างมหันต์ นั่นจึงเป็นสาเหตุให้สตรีที่จะถวายตัวแต่ละนาง ต้องฝึกท่าพับเป็ดนี้ให้เชี่ยวชาญนั่นเองครับ สุดท้ายเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ใครเคยฝึกท่าโยคะคล้ายๆกับท่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ และตอนต่อไปจะเป็นประวัติความเป็นมาของใคร หรือเหตุการณ์ใดจากเรื่องแม่หยัว ผมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามเนื้อหาใหม่ๆของช่องเรากันด้วยนะครับ